สวัสดีค่ะ คลิปนี้เราได้มีโอกาสกลับมาทำงานที่ตุรเคียที่เมือง Antalya อีกครั้ง โดยครั้งนี้เราพักแถวหาด Konyaalti ซึ่งบอกเลยว่าบรรยากาศดีมากๆ เขามีการจัดสรรพื้นที่ริมหาดไว้ได้ดีมากเลย บรรยากาศจะเป็นยังไงตามไปดูกันค่ะ
นี่คือห้องพักเรานะคะ ดูห้องน้ำ ห้องน้ำค่ะ โอเคเป็น shower มีที่กั้น มีที่ขัดตัวให้ด้วยอ่ะ อันนี้ก็พวก amenity เขาบอกว่ามินิบาร์ที่นี่ก็คือฟรีหมด นี่คือน้ำอะไรแอปริคอต ก็มีตรงนี้ Good morning นะคะ นี่ วิวจากห้องพักของเรา เช้านี้อุณหภูมิ 10 องศา ยังไม่กล้าเปิดหน้าต่าง <laughs> มันต้องหนาวแน่ๆเลยวันนี้ แต่เราจะลงไปกินข้าวกันนะคะ
โรงแรมที่เราพักมีชื่อว่าเมกะสราย อ่านออกเสียงตามคนที่นี่ค่ะ อาหารทุกมื้อทั้งเช้ากลางวันเย็นจะเป็นบุฟเฟ่ต์ทั้งหมด โดยอาหารก็จะเป็นแบบเมดิเตอร์เรเนียนเป็นหลัก แต่ก็จะมีทั้งอิตาเลียนเม็กซิกันและอาหารอื่นๆให้เลือกด้วย ซึ่งบอกเลยว่ามีให้เลือกเยอะมากๆๆๆๆๆต่อให้กินเก่งแค่ไหนก็ไม่สามารถกินได้ครบหมดทุกอย่างแน่นอน เยอะแค่ไหนหรอ แค่ที่ถ่ายมาให้ดูเฉพาะมื้อเช้านี่ยังถ่ายมาไม่ครบทุกอย่างเลยค่ะ เป็นความหนักใจในทุกๆมื้อ เพราะเยอะจนเลือกไม่ถูกเลยค่ะ
เจอแมว แมวอยู่ในห้องอาหาร
แล้วจะบอกว่าไม่ใช่แค่อาหารมื้อหลัก 3 มื้อเท่านั้นนะคะ แต่ยังรวมไปถึงโซนปาติสครีที่เราสามารถทานเค้กทานขนมได้ทั้งวันแบบไม่มีอั้น รวมไปถึงเครื่องดื่มอย่างชากาแฟต่างๆ ที่มีให้เลือกเยอะกว่าตรงรีสอร์ทอีกด้วยค่ะ
นี่ วิวจากห้องพัก แดดออกแล้วสวยมาก
คราวนี้เรามาดูมื้อกลางวันกันบ้างค่ะ บอกเลยว่าตักเพลินจนพุงกางเลยค่ะ
โอ้โห นี่อะไรเนี่ย เมื่อวานตอนมาไม่มีอย่างนี้นะคะ วันนี้มีอย่างนี้มาซะอย่างนั้น โอ้โห ตายละ นี่ วันนี้เห็นภูเขาหิมะแล้ว เมื่อวานเมฆบังก็เลยไม่เห็นนะคะ วันนี้เปิดมาว้าวมากเลย หมาหน้าโรงแรมอ่ะ ผมมีทำเบาะให้น้องด้วยน่ารัก ตอนนี้เราออกมาเดินเล่นนะคะ ข้างนอกแถวแถวโรงแรม ตั้งใจว่าจะมาหาคาเฟ่นั่งนะ คือถามว่าไม่อิ่มหรอ เพราะว่าคือบุฟเฟ่ในห้องอาหารก็คือเยอะมากนะ เยอะแบบ คือเลือกไม่ถูกว่าจะกินอะไรดีเยอะเกินนะคะ แล้วก็อร่อยด้วย แต่ว่าเมื่อคืนดิ คือมาเดินเล่นกันรอบหนึ่งแล้ว แล้วก็เจอร้านน่านั่งอยู่แบบหลายร้านเลย ก็เลยแบบอยากจะมาลองเปลี่ยนบรรยากาศบ้างนะ ก็เดี๋ยวจะลองเดินไปไกลกว่าเมื่อคืนอีกนิดนึง อุ้ย อันนี้เป็นร้านที่แบบเมื่อคืนเขามีผิงไฟตรงนี้ด้วย แต่ว่า พอสภาพตอนเช้าก็จะเละๆนิดนึงนะคะ เป็นบาร์แบบว่าเมื่อคืนคือบรรยากาศน่านั่งมาก อันนี้ก็เป็นหนึ่งในร้านที่เราดูไว้นะคะ เฮ้ย น้องแมว ฮัลโหล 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 แมวน่ารักว่ะ ตรงนี้ที่เราเดินมานะ แบบที่พักแบบโรงแรมเยอะมาก แล้วก็คาเฟ่ร้านอะไรอย่างเงี้ย ก็ไม่น้อยเหมือนกันนะคะ น่านั่งหลายร้านเลย แต่มันดูเงียบๆเนอะ คือมันคงเป็นเมืองท่องเที่ยวแหละ แต่ว่าอาจจะไม่ใช่ฤดูที่คนเที่ยวกันหรือเปล่า เฮ้ย ร้านนี้น่ารักมาก นี่ต้นไม้เยอะมากเลย แอบดู น่ารักเนอะ เราว่าเรานั่งร้านนี้ดีไหม แล้วเราก็เจอเหยื่อของเรานะคะ เฮ้ๆเหยื่ออยู่นี่น่ารัก ฮัลโหลเหมียวเหมียว ส้มเยอะมาก เจอเหยื่ออีกแล้ว เหมียวน้องน่ารักมากเลยอ่ะ ตัวเล็กนิดเดียว นี่ร้านนี้นะคะ Hey Coffee แต่เมื่อกี้เจ้าของร้านเข้ามาเขาบอกว่าเขาอ่านว่า High Coffee ค่ะ น่ารักมากเลย เดี๋ยวแปะ IG ให้ นี่คือวิว ระหว่างทางกลับโรงแรมนะคะ สังเกตว่าฝั่งโน้นเนี่ยจะเป็นภูเขาสวยมาก แล้วคือแบบ เมื่อเช้าคือเมฆมันเปิดใช่ป่ะ แล้วก็เห็นว่ามันมีหิมะบนยอดเขา มุมนี้ไม่เห็นนะ แต่จากมุมห้องนอนน่ะเห็นอยู่ อันนี้เลี้ยวมาทางด้านนี้นะคะ ทางนั้นก็จะเป็นทางที่จะไป beach นะคะ จะอยู่ด้านโน้น เดี๋ยวเรามาดูวิวริมหาดกันดีกว่า ว้าว บรรยากาศดีมากเลยค่ะ คือแบบดูดิ เขามีทำเป็นลู่แบบจักรยานอะ แล้วนี่มันก็คือเป็นสวนสาธารณะนะคะ ที่แบบอยู่ริมหาดแบบนี้เลย ซึ่งทุกคนก็สามารถมาใช้พื้นที่ริมทะเลกันได้นะคะ แล้วที่สวยคือทางด้านนู้นก็คือเป็นวิวภูเขาที่เมื่อกี้เราชี้ให้ดู อันนี้ก็น่าจะเป็นแบบลู่วิ่งเนาะ
Geçen bahsettiğin kötüren kim var diyordu. Yani Almanya'dan mı geldi?
นี่เขามาปิกนิกกันด้วย ทรายที่นี่ก็จะแบบหยาบๆหน่อยนะคะ ไม่ได้ละเอียดเหมือนบ้านเรา มีขาย อ๋อ น้ำผลไม้คั้น อันนี้คือริมหาดเมื่อกี้ที่เราเดินเล่นนะ ซึ่งแบบให้ดู ตัดข้ามมาปั๊บ นี่ก็คือโรงแรมที่เราพักเลย ก็คือเข้าทางนี้ ใกล้เวอร์นะคะ ชื่อเมกะสเรนี่ก็จะเป็นสระว่ายน้ำนะคะ ของที่พัก มี2สระ แต่มันหนาวเด้อ ใครมันจะมาลงวะ แต่น้ำคงอุ่นอะ ทางนั้นก็จะเป็นรีสอร์ทนะคะ Good morning late morning นะคะ <laughs> วันนี้อากาศดีมากเลย แดดออก เอาก็ออกมารับวิตามินดีกันนิดนึง
Ben ama
แล้วสิ คนที่นี่เขาก็ออกมาแบบ มาวิ่งนะ มาขี่จักรยานกัน เมืองนี้คือแบบดีมากเลย หรืออาจจะเป็นเพราะโซนที่เราพักตรงแถวนี้ด้วยมั้งเนอะ มันจะดูแบบไม่หนาแน่นเกินไปนะคะ แต่เมื่อวานน่ะได้มีโอกาสคุยกับคนที่นี่เขาบอกว่าตั้งแต่เกิดสงครามรัสเซียยูเครนนะคะ ก็คือชาวรัสเซียก็คือมาอยู่ที่นี่เยอะมาก แล้วมันก็เลยทำให้ค่าเช่าต่างๆ คือมีราคาแพงขึ้นถึง 6 เท่าตัว รุนแรงมากนะคะ เจอเหยื่ออีกแล้ว แมวทะเล เมียวเมียวอุ้ยมาอ้อนเลยอ่ะ น่ารัก ฮัลโหล วันนี้ก็มาเดินเล่นหาคาเฟ่ข้างนอกนั่งอีกแล้วนะคะ เมื่อกี้เจอร้านหนึ่งใน Google เป็นร้านยีราฟ Book and Cafe เหมือนแบบเป็นร้านคาเฟ่แล้วก็เป็นร้านหนังสือด้วย เดี๋ยวไปดูกันน่าจะน่านั่ง ซึ่งก็คือร้านตรงนี้นี่เองนะคะ เราว่ามันน่าจะต้องแบบ cozy แน่ๆ นี่ร้านนี้เลยชิงนี่ค่ะ Giraffe Coffee and Book มีบรรยากาศ outdoor แบบนี้ด้วย บรรยากาศน่ารักมากเลย ได้เป็นตุ๊กตานางฟ้ามานะคะ น่ารักมากเลย เดี๋ยวเราจะให้อันนี้เป็นกิฟต์กับลูกสาวคนขับรถนะคะ แล้วก็คนตุรกีคนหนึ่งที่เขาแบบคอยช่วยเราตลอดเลย
สำหรับวันนี้หลังจากเลิกงานแล้วเราก็มีโอกาสมาเที่ยวตรงโซนโอทาวของ Antalya อีกครั้งค่ะ ซึ่งครั้งนี้ได้มาช่วงเย็นก็ทำให้ได้บรรยากาศอีกแบบที่แตกต่างจากครั้งที่แล้วที่มาตอนกลางวันในหน้าร้อน รอบนี้มาช่วงหน้าหนาวบรรยากาศดีมากๆเลยค่ะ นี่ถ้าไม่ติดงานที่ต้องกลับไปเคลียร์เราคงอยู่ดินเนอร์ชิลๆที่นี่ไปเลย บรรยากาศริมหาดตอนเช้าของที่นี่มันดีมากจริงๆ ทำให้เราอดไม่ได้ที่จะต้องออกมาเดินรับแดด รับลม รับพลังธรรมชาติทุกๆเช้าเลย ก็คงเหมือนกับคนที่นี่ที่มาออกกำลังกายริมหาดกันแบบนี้
แล้ววันนี้เราจะมานั่งร้านกาแฟร้านนี้นะคะ แต่แน่นอนว่าไม่ได้กินกาแฟนะคะ เราจะมาดูว่ามีเมนูที่เราจะกินได้ไหม แล้วคือแบบที่นั่งแบบ ดูดิ ก็คือหันออกทะเลแบบนี้เลย อะไรอ่ะ จ้องอะไรอะเราอ่ะ เอาอะไรอะเราอ่ะจะกินเค้กด้วยเหรอ ฉันก็มีชิ้นเดียวเนาะ ดูดูหนูแลบลิ้นแล้ว นี่คือขอใช่ไหม วันนี้ฟ้าเปิดนะคะ นี่ภูเขาหิมะโผล่มาแล้ว เขาไม่เขินแล้ว เขาโผล่มาให้เราดูแล้ว น่ารัก น่ารักอ่ะ
วันสุดท้ายก่อนกลับไทย เราก็มาลองดูขนมและของฝากที่ซูเปอร์มาร์เก็ตใกล้ๆโรงแรม ซึ่งสาขานี้อาจไม่ได้ใหญ่มากแต่ก็พอจะมีอะไรให้ซื้อกลับไปได้อยู่บ้าง
ลูกใหญ่มาก สุดเลย ของฝากให้ลูกด้วยนะคะ แต่ว่า ยี่ห้อก็เหมือนที่เมืองไทยนะ เพราะฉะนั้นเราก็ซื้อที่เมืองไทยก็ได้นะคะ
นี่ก็เป็นคลิปเก็บตกบรรยากาศบางส่วนของ Antalya ในทริปนี้ ถือเป็นทริปที่เราประทับใจมาก ไม่ว่าจะเป็นสถานที่อาหาร อากาศ และผู้คนที่ได้พบเจอ เหมือนได้ไปทั้งทำงานและชาร์จแบตไปในตัว ส่วนคลิปหน้านั้นจะเป็นที่ไหน ฝากติดตามกันได้นะคะ ฝากกดไลค์ แชร์ และกด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะ ขอบคุณค่ะ